สวัสดีตอนเช้าค่ะมี่หนึ่งเม,มือวันเสาร์เด้ออากาศหนาวค่ะลบหนึ่งสององศาข่อยเอาปลาดูกแซ่แข็งออกไว้ตัังเตเม่อคืนค่ะคืนจากกินอย่างปลาดูกกระตำสุมบักหุ้งเขาเนี้ยหันหอนถ้าเลยเอาเกลือมาห้วยค่ะหลังกินข้าวมันออกเนาะแ่ส่มาขย้ำขย้ำหลังออกไลร้าย,าย,ายน้ำค่ะพอดับกินข้าวเนี่ยข่อยก็เสียมาบังบังชังกหน่อยค่ะ พอเวลาห้าใส่เครื่องใส่ยังเห็มันเข่าเนื้อเข่าหนังมันเนาะเครื่องขอดกษีใส่ตะไคร้กระเทียมตะไคร่เม็ดโอ้ยเม็ดพริกไทยโอ้ยเนาจะเป็นขึ้นยากพริกไทยดำเท่านี้ละค่ะกษีอ้อยมาตั้มตั้มตั้มแหเลยเดือดไอ้ใบมักใส่ปลาค่ะตักกินข้าวมันมันมักปลาเนี่ยขอดกษีใส่รสดีรสดีแล้วก็ไอ้น้ำปลาขอดกใส่น้ำปลาค่อยว่ามันหอมดีนะนะ ใส่ซอสเสียงเพราะว่ากินมั่นชุนะนะคะสีใส่น้ำมันหอยน้ำมันหอยนี่ค่อยๆใส่จากสองสอนเด้อค่อยมักนัว <c ười> คนหมักนัวเครื่องปรุงข่อยกะซีนีซสํานีจะจ้าแ้วกะซีมาใส่ไอเครื่องหอมที่ห่อตำไว้แต่ควรใส่หลกักผักซี่แท่นตะไคร้ค่อยว่ามันพอหอมปลาท้องใส่ตะไคร้ยิ่งอย่างกับปลาดุกนีปลาดุกกับตะไคร้เขากันดีด้ค่ะหอมบ่มีกินข้าวเลย ใส่เครื่องใส่ยังแล้วก็สิมาขยำขยำให้มันเข้ากันเนาะค่ะใ <_ an> สิปิดฟ้าไปใส่ตู้เย็นไว้ให้มันเข้าเครื่องค่อยจะเอาออกมาอย่างค่ะ <_ an> เขาเหนียวเฮาสุกแล้วใส่เขาคะ <_ an> ่ะตะกี้อยู่บ้านเนาะ <_ an> โอ้ยช่วงหนาๆๆ้าหนาวจันสิวลาไอ้ยามมื้อเช้าเนาะเน่าหนาวแม่ค่ะ <_ an> เอาอองโอ้ยเนาะเกือบบ่ได้กินอันเวลาเฮาก่อไฟเนาะคะ่ะเนาะจริงไฟยามมื้อเช้าน่ะแม่ อันหนึ่งเขาเดียวใหม่ๆหอมๆนั่นแล้วก็เอามะกีน้ำกองไฟน่ะแม่ค่ะโอ้ยข่อยละมากมากอันนี้มีไข่มาท่าแล้วก,ก็เกลือห้วยน้อยๆน,นั่นโอ้ยแสบตั้งเชือกกระไดบักข้ามายเนาะโอ้ยไดบักข้ามไดปลาทูกินเนี่ยมือเศ้าขางกองไฟน่ะแ่บแสบ,แสบเอ้าว่าเมนข่อยเท่าละวบ่คือบอกถึงแต่คว้เขาค่ัหลังว่าเมนรักน้าจานเนาะผูอื่นว่าคนคิดหอดบาท เส้นนี่กะสิเฮ็ดขนมปังกับไข่ดาวให้พ่อบ้าน,นละจ้าอัน,นส่วนพู้ลูกชายนี่กะสิทอดหมูแดดเดียวให้เพิ่นกะเห็ดปตัป้งแต่หนาห้อนพป็นละแซ่แข็งไว้เวลาอยากกินก็ค่อยเอาออกมาทอดค่ะไข่ซุกดีนทีแล้วค่ะมาจัดจานกันเฮาอันไข่นี่ก็เพื่อนก็มากแบบสุกๆได้จ้าเอาเ,อาเอาโอ้ออยเนอเป็นเอียงเหมือนอองมาใส่ขอกสีเหี้ยออกจากถาด้อกมาตักไขก่กระสีโดดออกจากจาน ่อยก็ว่าขอดกินกาแฟอยู่ด้เารนี้คือ,าาาอกาแฟมันเบิดอายุบ่ค่ะเดี๋ยวแล้วกับเขาพอกลูกพไปยางน้ำขุนกันได้เขาได้อาหารเจา้าพวกคอยมักนั่งกินเขาเบื้องหนังไปนั่มค่ะมันรู้สึกว่ากินเขากระแทบได้เพิดเพลินไปนั่มได้นั่งคุยกันใส่เวลาให้มีความสุขที่สุดในการกินค่ะ เห็ดกับเพาไว้ซองนุ่มแล้วแล้วข่อยกัสิมาอบปาไว้ค่ะกัสิไ่ในตู้อบนั่นละอบไว้ข่อยกัสิไปฮะอาบน้ำแปรงฟันข่อยสิมาเฮ็ดกับเขาต่อค่ะเกือบบปได้กินตำสมบุรงและพี่น้องเอยสื่อมาไว้ตั้งแต่สองสามอาทิตย์แล้วเกือบเป็นเนาเบิดเลยมาปาดมาฟานไอ้ซอยๆ้ยเอาเลี่ยมเอาหนึ่งที่ว่าอันี้มันยังดีอยู่ คันบุกินเมือนี้คอคได้ทีมแต่แท่จ้ะมือนี้กศิษซับออดอกจ้ะคืออยากกินแบบตำแบบบานบานห่นะแมพอบานกระลั่งห้าคล้องเห่ินไม้ให้ข่อยอยู่จ้ะส่วนลูกชายข่อยกระลั่งเหินรถไฟบอกเพื่อนเด้มือนี้ว่ิสิพาไปเบิ่งรถไฟรถไฟเการถไ,ไฟโบลานจ้ะ, <Hey. S 1> ะร,รับําสมกินเขาเ้ากันค่ะกสิแมนข้าเ้าขึ้เขาเ,ขเ,ขาเ,เที่ยงบ่าจักล่ะเด้อค่ะ พาะว่านี่หาหมุงกับสิเทียงแล้วลก็เป็นปกติของคอยล่ะค่ะ่อยกินเขาเวลานี้เสมอยัมมือเศร้า่อยสิกินแต่กาแฟดำแล้วก็สิมาก,กินเขาไอ้สวยตอนเที่ยงหลดจะ้ะเอา้าเม็นยางดุด่อยล่ะพี่น้องพ่อได้หยอกนาอค่ะมีลูกกับพ่อได้หยอกค่ดูหัวอ่าป่ายางเขาสุกแล้วหอมหอมจะ้ะ เช่ไรเมดาขอตัวกินขอกคันเดอร์ิดด้ผ้าลูกชสยไปเบิ่งรถไฟค่ะโยทำอะไรรถไฟที่โออมาโดูรถไฟเหรอลูกจงที่ผ้าลูกรอบเบิง่งหนีรถไฟมันประจอดค่ะสถานีนี่มันประจอดมันสิไปจอดอีกสถานีหนาคือเมืองเยอวกเมืองใหญ่กว่านี้ค่ะอันนี้เมืองโรโฟตค่ะที่ไม่ด้าอยู่นี่เด๊ะกับปะป๊ารออะไร นมาเบาิงรถไฟโบราณจ้ามาแล้วรถไฟโบราณมาแล้วเบิงแค่นันพอ่อพ่อเนียค่ะลูกชายคอยให้ห้องคอยพ่อกับเมี่ยผ้าไปเบิงอีกก็เลยต้องาพาเพิ่นขับมาเยาวกค่ะ ครับจากบ้านแม่ดากับประมาณ 12- บสถึงสิ้านาทีนี่แหละค่ะนี่เป็นสถานีรถไฟกับรถบัสของเมืองยาวีค่ะส่วนมากที่ประเทศนวีนี่สถานีรถไฟกับรถบัสอยู่มองเดียวกันค่ะมาแล้วค่ะถอดหัวแล้วรถไฟค่ะเพราะว่าหัวขับเขามีดานเดียวถึงสถานีเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นอีกดานหนึ่งค่ะเพื่อจะขับออก รถไฟขบวนนี้เขาสร้างเมื่อปีคริสต์ศักราช1 9 5 7ค่ะกับอายุประมาณ66ปีเนาะค่ะคันสีบาเป็นรถไฟโบราแต่คือสีบอมแมนต้องบอกว่าเป็นรถ,รถไฟเเ่าแกมากกว่าเนาะค่ะเพราะขันรถไฟโบราาน,นี่ตรงนี้อายุร้อยปีขึ้นจำรับแม่ดาค่ะคิดว่าเป็นจังสันรถไฟเเถาค่ะรถไฟเก่าแกแต่ค่ะ ขบวนเงวาเาได้ค่ะตอนนี้เขาบริสัยแล้วค่ะเขาเก็บไว้อันนี้มันเป็นวันพิเศษอยังบางหูของเขาเขาก็เลยเอาออกมาโชว์ค่ะให้เฮาสามารถจับจองสื่อทีนางสื่อตัวนางได้ค่ะถึงอายุ46กวบปีแต่ภายนอกอยังดีได้ค่ะเบิ่งจับเบิ่งภายในดูเป็นยังไงอืมภายใงก็งามค่ะถึงสิเบิ่งไายหนกแบบเกาแก่โบราณแน่แต่เขารักษา ดูแลอย่างดีเลยค่ะแม่ดาคําว่าเอ๊ะเบิ่งทั้งหนอกแบบโบร้านโบรานภายในสิเป็นยังไงภายในก็นดีค่ะเป็นตานังเป็นตานังไอ้สบายขบวนเงย้าเงาค่ะถานี้รถพรยาวิ่ะครับไปไหนครับคนหน่อยลำเบื่อแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ดาสิผพพ้าปัญญางหล่อเหรินแถวนี้จักหน่อยเบิ้งค่ะ ขามีสวนยมสวนแบบใบที่นั่งเล่นไอข้างๆสถานีรถไฟต้นไม้กระลังหลากสีเลยค่ะงามๆเบื้องต้นนีส้สีออกสมสมสวยๆค่ะมีอยู่สองสามตน้นอันนี้เป็นสวนเล่นสวนพักพรสวนร่อดรถาหรับสถานีรถไฟค่ะเจ้าเบิงเขาเห็ดเขาสางเขาสางไว้ให้เด็กหน่อยเล่น มีมองไว้จะให้เด็กหน่อยเล่นตั้งแต่เด็กนิดน่อยจนถึงวัยดุนค่ะมองนี้ก็เป็นมองเล่นสกเก็ตบอร์ดปะค่ะทีว่ามันมีล้อแล้วเขากบบมุนทรายหมุนขัวแบบคือวัยดุนเขาเล่นละแม่ค่ะเขาเฮ็ดดีดีตรงนี้จะสเ็นที่สำหรับล่อรหลดค่ะสำหรับสวนยอมสำหรับปิกนิกให้ลูกให้เต่ามาเล่นอันพื้นนีบ่ได้แข็งได้ค่ะเป็นนิ่ม คือเขาสิเอาอยางเห็ดนะคะเขาป้องกันใ่วาเวลาเด็กหน่อยตกลงมาไม่อ,อยากให้เด็กหน่อยเจ็บหรือบาดเจ็บค่ะเขาเ็ดไปอย่างนี้เลยค่ะไหนที่โอพลังใจน,น้อยค่ะหลังจากบนรถไฟของเด่นสำหรับเด็กๆก,ก็มีอยู่หลายอย่างเลยค่ะอย่างเช่นไอ้นีแบบมามุนที่นองที่โอนั่งอยู่นี่ เขาเล่นยังไงล่ะลูกจิตเตอร์โอ้ต้องนั่งใช่เหรอเขาเล่นอย่างนี้เหรอลูกขึ้นเองบ่ได้ค่ะพอก็เลยต้ตรงซอยมันบ่แเม่นบันไดค่ะมันเป็ดเสือกแบบดึงขึ้นเล้าหน้องที่โอ้เราใส่ถุงมือเราดึงขึ้นบ่ได้ค่ะก็เลยบอกให้ป้าป้าซอยแนย่ว่าสาันปอเปินก็เลยซอยอันนี้เป็นของเล่นซ้ำรับเล็กๆค่ะมันจะมี บันไดขึ้นแล้วก็เป็นแบบบันไดเรือนบอค่าบ้านเฮาเอินกระดานเลือนโอ้ยคอยกระดานเนาะบันไดเลือน่าสักกระดานเลือนค่ะเอาไว้กะเลนมี่สองด่านค่ะด่านหนึ่งสูงด่านหนึ่งตำ่ำสำรับเด็กหน่อยที่โตัวเงาจะเด็กหน่อยที่ในหน่อยค่ะกระเลนได้อ,อ,อันที่แหลกคอยกระบุหูหรอค่ะว่าอันนี้เขาไว้ยเทดยัง พ่อเคยเห็นลูกไส้เขาเล่นขเขาเรียกว่าโอ้เขาเอาไว้ให้เด็กน้อยแล่นเล่นให้แบบรักษาความบาลานของตัวเองให้ปีนป่ายนะคะพึ่งสิบหูะคะันบ่เห็นลูกเล่นยงเขาก็สิบหูหรอกค่ะว่าเขาเห็ดใบเห็ดยังเขากะจิเห็ดไว้ทานังน้ำนั่ะละคะ่ะเนาะเอาไว,นไาไวนนน้นั่งกระไดเอาไว้ให้เด็กน้อยแล่นเล่นน้ำกระไดนะคะแขวีออ่ยกะโอ้ยเนาะเด็กเอ๋หัวเท่เขาเมืองก็เขาคะ่ะบ่ค่อยหูเพราะเขาไว้เห็ดยะะังค่ะ ไปแล้วคะ่ะรถไฟกระแกออกขบวนแล้วเขามาจอดอยู่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งคะ่ะเพื่อให้พวกนักท่องเที่ยวหรือคนมาถ่ายรูปนะคะผู้ใดสีโดยสารไปนั่ค่ะไปเที่ยวไปเอียงน้ำเขาคะ่ะมันนี้แม่ดาคะ่ะผ้านองเที่ออกมาเล่นทั้งนอกโดนแล้วคะ่ะเดี๋ยวขอตูผพาลูกกับบานก่อนนะคะ่อย่าเล่าไข่แม่ดาและครอบครัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ